เดี๋ยวจะดูว่าตอนใช้งานเนี่ยลักษณะเป็นยังไงนะครับ ไอ้รอบเครื่องเนี่ยมันมีปัญหาอยู่ก็คือ เดี๋ยวค่อยมาเล่าทีหลังแล้วกันนะครับอืม จะสังเกตว่ารอบเวลาแอร์ทำงานรอบจะต่ำ และรอบเดินเบาเนี่ยจะสูงกว่าปกติ นะครับ เดี๋ยวค่อยไปแก้เอา อ่าก็คือถ้าเวลาเราขับใช้งาน ถ้าเราค่อยๆปล่อยคลัตช์เหมือนรถกระบะเนี่ย ถ้าเป็นรถธรรมดาเนี่ยมันจะดับ แต่ทีเนี้ยพอรอบเดินเบามันสูงเนี่ย มันเลยพอไปได้ อ่า มันจะออกตัวยากกว่ากระบะหน่อยหนึ่ง คราวนี้ถ้าสมมุติเราขับ สมมุติขับไหลๆชิวๆ เอาแค่ สองพัน รอบ ขับคันเร่งแตะๆไป ก็ขับได้ อัตราเร่งก็ไม่ขี้เหร่รอบประมาณสัก สองพัน สมมติอันนี้เกียร์สามใช่ไหม พอเรากด อ่าคือตั้งแต่ สองพัน ขึ้นไปอ่ะ มันก็มีแรงระดับหนึ่งแล้วครับ อ่า นี่เกียร์สี่ อ่าสมมติเราขึ้นเกียร์ห้า รอบ ก็จะอยู่ประมาณนี้ รอบมันจะสูงกว่าเกียร์ออโต้ อ่าแต่ว่าเวลาเรากด สมมติเรากด อ่า จะเห็นว่ามันก็ค่อยๆเดิน อ่าสมมติอันนี้เรายกแล้ว อ่าขับ ไหลๆทางไกล อ่าสมมติแปดสิบอยากจะเร่ง ไม่เชนก็ก็เร่งขึ้น อ่า อ่า อ่าแต่รอบยิ่งมา มันก็จะยิ่งเร่งได้ดีกว่าเดิม อ่า อันนี้มีรถข้างหน้าแล้ว คราวนี้เวลาออกตัวปกติเนี่ย ผมก็จะเบิ้ลเบิ้ลช่วยหน่อย มันจะออกง่าย อ่า อ่า นี่สามรอบแค่สามพันก็ ดีกว่าเดิมเยอะแล้วครับ อ่าขับจริงก็ประมาณนี้ เราไม่ได้ลากอะไรเท่าไหร่ขนาดนั้น สมมติขับทางไกล ชิวๆอยากเติม ก็ค่อยๆแตะลงไป มันก็ค่อยๆเดินละ ยกเว้นว่าสมมติเราอยากจะแซง อ่า สมมติถ้าแซงไม่รีบมากก็เกียร์สี่ เกียร์สี่ก็จะเร็วขึ้นมาหน่อยแต่ว่า ไม่ค่อยพอถ้าแซงจริงๆลงสาม อ่า ส่วนใหญ่เกียร์สามจะใช้บ่อย อ่า เนี่ย อ่าสมมติขับขับเกียร์ห้าอยู่อยากจะลงสาม อ่า อ่า ขับสนุกครับ แล้วถ้า ขับประมาณไม่เกินร้อยอ่ะ มันจะกินพอๆกับเครื่องเดิม เครื่องพันสองอ่ะ พอๆกัน แต่ถ้า เราซัด ซัดมันหนักๆ มันก็กิน กินกว่าพอสมควรเลย อ่า คราวนี้ข้อดีของเกียร์ธรรมดาที่ผมเห็นนะครับ คือเวลาเรายูเทิร์นเนี่ย ถ้าเป็นเกียร์ออโต้บางทีเรากดไปมันจะ อึ๊บอยู่แป๊บหนึ่งก่อน อ่า แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นเกียร์ธรรมดาเนี่ย เราเราก็เบิ้ลเบิ้ลออกก่อนใช่ไหม อ่า มันจะยูเทิร์นง่าย แต่ว่า อันนี้มันเป็นยางแบบ นุ่มเงียบครับ มันจะฟรีอย่างเดียวเลย แล้วถนนมันเปียกด้วย นะถนนมันเปียก เออ ผมลองหน่อย แต่ธรรมดาเราก็จะไม่ได้ออกขนาดนี้เราก็
แต่อย่างผมขับเนี่ย ผมก็จะจำความเร็วว่าถ้าประมาณเนี้ย เราจะเข้าเกียร์อะไรดี ประมาณนี้เราจะเข้าเกียร์อะไรดี มันจะทำให้มันมันนุ่มครับเนี่ยสมมติ หกสิบอย่างเงี้ย ถามว่าเกียร์สี่วิ่งได้ไหมมันก็วิ่งได้ ก็พอวิ่งไปได้ ขอให้รอบต่ำอย่าต่ำกว่าพันห้าต่ำกว่าพันห้ามัน ขับยาก อ่า อย่างเงี้ยถ้าไม่เกินหกสิบผมก็แนะนำเกียร์สาม อ่า อ่าถ้าเป็นสี่สิบก็เกียร์สองเลยนะ เออขับขับบ่อยๆเราก็จะชิน ครับ ไอคลิปที่มัน ขับแรงๆกันเขามีกันเยอะแล้ว แต่ว่า ไอขับใช้งานจริงเนี่ย มันไม่ค่อยมี กับข้อเสียคือสมมุติว่าเราขับสัก ร้อยหกสิบ รอบมันจะไปอยู่ประมาณสี่พันเลยประมาณ เออ มันจะรู้สึกว่าดูสงสารเครื่อง ประมาณนี้ครับ